รวดเร็วต่อเนื่องและเป็นธรรมนะฮะ
ครับ
กับผู้ต้องหา มีต้องการมีทนายความหรือเปล่าครับ หรือว่าต้องการหรือเปล่าครับ
ต้องการหรือผู้ให้ความหรือบุคคลที่ไว้ใจได้ร่วมฟังไหมหรือว่าจะไม่ต้องการอะไรก็แล้วแต่เป็นสิทธิ์ของเรา
ต้องการหรือไม่ต้องการก็ได้ครับ ครับ
นะ
ครับ
ก็ตอบมาเลยนะไม่เป็นไรตามสะดวกเลยของท่านเลย
ครับผม ต้องการ
นะ
ครับผม
ถ้าต้องการเราก็ต้องไปหาทนายความมา เดี๋ยวเราจะ
หรือ
ทางเราจะแจ้งหาคนที่ไว้ใจมาให้หรือเอาคนที่ไว้ใจก็ได้
มีญาติมาไหมญาติ
ให้ญาติก็ได้มีญาติมาไหม
มีเพื่อนมาแค่คนเดียวครับ
เรียกเพื่อนมาก็ได้มานั่งร่วมฟังไป โทรศัพท์เรียกมาเลย
เนี่ยครับ
นี่ใช่ไหมก็ให้คนที่ไว้ใจเนี่ยร่วมฟังการสอบสวนเลยนะ
ครับ
เรามีการแจ้งสิทธิ์อะไรเรียบร้อยตามกฎหมายนะ
จากการที่แจ้งข้อกล่าวหาให้ทราบเมื่อกี้นะที่ขับรถ ประมาทเป็นเหตุให้มีผู้ได้รับบาดเจ็บสาหัสแล้วก็ขับรถโดย ขณะโดยไม่แสดงตนเจ้าพนักงานแล้วก็ขับรถโดยในขณะใบอนุญาตขับขี่สิ้นอายุและไม่ชำระภาษีประจำปีฮะ เข้าใจข้อกล่าวหาไหมฮะ
เข้าใจ
เราจะให้การอย่างไรฮะการรับ
ครับ
คือในชั้นต้นเนี่ยทางพนักงานสอบสวนเราอ่ะก็ได้ แจ้งสิทธิ์ให้เราทราบทุกอย่างจะให้การหรือไม่ให้การก็ได้ต่างๆแล้วพนักงานสอบสวนก็ ถ้อยคำที่คุณจะให้การเนี่ยสามารถใช้เป็นพยานหลักฐานได้ก็พนักงานสอบสวนก็เลย แจ้ง ข้อหาหรือยังไงก็ว่าไปเลย
ครับแจ้งแล้วข้อหาเมื่อกี้ฮะ จะให้การอย่างไรฮะ
ก็ ไอ้ตามความจริงก่อนนะครับ
ครับลองเล่าเหตุการณ์ให้ฟังนิดนึงครับ
ครับผมตามเหตุการณ์ตามความจริงก็วันนั้นที่ผมขับรถมา ตอน6 โมงกว่าๆ6 โมงประมาณ10:30
ครับ
6:20กว่าๆเนี่ยครับผม
ครับ
ก็พอไปถึงที่จุดเหตุเกิดเหตุอะ ก็ช่วงถนนมันลื่นด้วยฮะแล้วก็ ระยะห่าง ประมาณสัก บล็อกครึ่งนะครับผมประมาณนั้น
ครับตอนนั้นขับเร็วประมาณเท่าไหร่ฮะ
แล้ว ผมขับตอนนั้นผมขับไม่เร็วมากครับขับประมาณมา เกือบเกือบ80เพราะว่าถ้าเร็วมากแล้วมัน จะเอารถไม่อยู่นะครับผม
ครับ
แล้วมันก็ไม่อยู่จริงฮะ
ครับ
พี่ก็พี่สองคนเนี้ยข้ามมา จังหวะที่ผมพุ่งมาพอดีอ่ะ แล้วมันจะจังหวะที่มันจะตรงกันอยู่เนี้ยฮะ
ครับ
แล้วผมเบรก เพื่อจะไม่ประคองตัวเองไม่ให้ชนเขาว่าผมก็เลยล้มไปแล้วก็กลิ้งไป บล็อกครึ่งอะครับผมก็ยอมเจ็บตัวดีกว่าแต่ มันก็เกิดอุบัติเหตุได้ครับ
พอเราชนแล้วเรายังไงต่อ
พอชนแล้วก็
ได้มาช่วยเขาไหมอะไรไหมก็ว่าไป
ผมก็ลงมาครับ
อ่า
รถผมไม่ห่วงอะไรผมไม่ห่วงผมก็ลืมเจ็บผมก็มาอุ้มพี่เขาก่อน
มา ช่วย อุ้มเขามา
ครับ
แล้วไงต่อ
พอมาอุ้มพี่เขาเข้าข้างทางเสร็จปุ๊บ ผมอะ
ว่าไปตามจริงอะ
ผมว่า ไม่รู้กฎหมายครับว่าผมต้องมาอะไรผมก็เลยแบบว่าต้องไปรับนายฮะ
ว่าไป
เพราะ เพราะผมติดทัณฑ์บนอยู่2 วันที่มาสายรับนายสายไงเพราะเหลืออีกวันหนึ่งผมถ้าสายอีกผม
ครับ
ต้องโดนอย่างเงี้ย แล้วผมก็ ถามพี่เขาแล้วว่าพี่ก็เป็นไงบ้างแล้วก็ อีกคนนึงเอาพี่บอกไปก่อนไปก่อนผมก็เลยทิ้งเบอร์โทรศัพท์ไว้
ทิ้งโทรศัพท์ไว้
ทิ้งให้ใครครับ
ครับผม ให้กับเพื่อนเขาอีกคนหนึ่งนะฮะ ตอนนั้นผมเขาไม่มีปากกาผมก็เลยบอกว่า ให้เขาโทรไป ไหนก็ได้ครับเพื่อเอาเบอร์โทรศัพท์ผม เก็บไว้ ผมก็ไป บริษัทเนี่ยผมก็รอเบอร์โทรศัพท์อยู่ รออยู่ทั้งวันนะครับเพราะว่าผม ก็ไม่รู้ว่าสาเหตุมันเป็นยังไงบ้างอะไรบ้าง
ถามว่าเขาแจ้งเจ้าพนักงานเจ้าที่
อ๋อแล้ว ได้แจ้ง
ได้แจ้งตำรวจที่ใกล้เคียงอะไรไหม
เจ้าพนักงานไหม
ไม่ได้แช่นะครับเพราะว่า
แจ้งเข้าเกิดเหตุไหม ออกไปทำงานเลย
ครับผม
ไม่แจ้งใครแต่ว่าแจ้งไม่ได้แจ้งตำรวจแต่แจ้ง
อ๋อ แจ้งคู่กรณีแจ้งผู้บาดเจ็บ
คู่กรณีไว้แล้ว
ครับผมแจ้งไว้ครับ
แล้วช่วยเขาแล้ว
เพราะผม
ทิ้งเบอร์ไว้ให้ใช่ไหม
ทิ้งเบอร์แล้ว ก็เป็นห่วงพี่เขาผมก็ถามพี่เขาตลอดครับพี่ผมก็อยากรู้ว่าผมก็ไปรอโทรศัพท์อยู่ตั้งนานทั้งวันแล้วเมื่อวานนะครับ จนวันนี้ก็มีพี่ผู้หญิงคนหนึ่งโทรไปแต่ผมไม่ได้รับ เพราะผมล้างรถอยู่ช่วงนั้นแล้วผมก็โทรกลับ ไปแล้วก็ถามว่า ผมก็บอกเขาหมดว่าผมขับมอเตอร์ไซค์เมื่อวานอะไรผมไม่ได้ปิดบังอะไร
ครับ
ไม่ได้คิดหนี ไม่คิดหนีฮะ
แล้วก็ต้องอธิบายเขาฟังว่ากรณีอย่างเงี้ย ถือว่าไม่ได้แจ้งกฎหมายว่าถือว่าไม่ได้แจ้งเจ้าพนักงาน
ไม่ แสดง
ครับ
กรณีนี้
เออ
ถึงจะแจ้งคู่กรณีแล้วนะแต่ว่า
ในกฎหมาย
พี่ ไม่แสดงต้องแสดงตัวต่อเจ้าพนักงานด้วยคือตำรวจคือพี่ไปเลยไปทำงานเลยก็
ครับผม ครับผม
คือต้องแสดงตัว
ครับ
แจ้งเจ้าพนักงานตำรวจ
เนี่ยครับ
นะที่อยู่บริเวณใกล้เคียงทันทีนะหลังที่เกิดเหตุแล้วตอนนี้เราก็ไม่ได้ทำในตรงนี้แต่นี้กฎหมายเขาเขียนไว้อย่างนี้
แจ้ง ครับ
นะ
อยู่ในสุดมันก็เลยรู้เท่าไม่ถึงการ
ต้องแจ้งทั้งคู่กรณีแล้วก็และแจ้งเจ้าพนักงานด้วย
แจ้งคู่กรณีและแจ้งเจ้าพนักงานตำรวจด้วยพนักงานสอบสวนต้องบอกเขานะมันเป็นอย่างนี้
ครับ คือต้องแจ้งทั้งสองอย่างเลยคู่กรณีแล้วก็แจ้งเจ้าพนักงานให้ทราบ
ครับ
เรื่องราวที่เกิดขึ้นนะ อันนี้พี่ไม่ได้แจ้ง ก็มีความผิดฐานนี้ด้วยครับ
เราก็เลยต้องมาแจ้งข้อหาแต่เราก็แจ้งสิทธิ์แจ้งอะไรให้ทุกอย่างตามกฎหมายคุณหมดแล้วให้คนไว้วางใจร่วมฟังคำสวนถ้อยคำที่คุณจะให้การสามารถจะเป็นพยานหลักฐานได้เนี่ย พนักงานสอบสวนเขาก็ดำเนินการไปตามข้อเท็จจริง คุณให้การยังไงมาเราก็ว่าไปตามนั้นนะให้ความเป็นธรรมทุกฝ่ายนะครับ ว่าคุณชนแล้วคุณไปช่วยแล้วให้เบอร์โทรแล้วเพียงแต่มันได้แจ้งกับพนักงานที่ก็ว่าไปตามที่คุณให้การมาคุณให้การมาไงเราก็จะว่าไปตามนั้นนะ
ได้คุยกับทางญาติบ้างไหม
ก็ผมไม่ได้คุยครับเพราะ ไม่มีใครติดต่อผมไปอะฮะเพราะผมก็ทิ้งเบอร์โทรศัพท์ไว้แล้วก็ยังไม่ติดต่อมา ผมก็พร้อมที่จะรับตลอดครับโทรศัพท์ครับ เพราะผมไม่เคยปิดเครื่องอยู่แล้ว
แล้ววันนี้เรามาแสดงตัวหรือเจ้าหน้าที่เขาไปติดตามตัว
ก็ คือว่าก็
ติดต่อไป
เชิญตัวมา
ได้รับการติดต่อ
เตรียมตัวมาครับผม
ประสานตำรวจประสาน
ครับ
ครับผม
ไป
ผมตำรวจประสานแล้วครับ
ก็เลย
ตำรวจติดต่อ
ก็เห็นมาช้าหน่อยก็เขาก็ไปรับนิดนึงครับ
ว่าไป
ครับ
แต่ประสานมาแล้ว
แล้วก็ได้ติดต่อเข้ามาเพื่อว่าจะเข้ามาเรียบร้อยแล้ว
คือมีการประสานกับตำรวจตำรวจโทรไปประสานแล้วก็
ครับผมแล้วก็เขาเชิญตัว
เชิญตั วมานะมีตำรวจเขาก็เชิญตัวโดยมี หมายเรียกไปด้วยใช่ไหมนั่นแหละก็ไปเชิญมามีหมายเรียกให้ไปคุณไปดูด้วยว่าให้มาพบพนักงานสอบสวนนะ
ครับ
ที่เมื่อเช้าเราทราบไหมครับว่าเขาหมดสติไปเลย
ผมไม่ทราบนะครับแต่ว่า ผมได้ ผมได้กินแอลกอฮอล์ไงผมก็ นึกว่าเขาพี่เขาจะเมามากนะฮะ ผมก็คิดว่า
เราก็ไม่ได้ดื่มไม่ได้อะไรทั้งสิ้น
พี่เขาฮะ
แต่เขาอะ
พี่ ครับผม
ลักษณะว่าเขาไปดื่มอะไรคุณก็ว่าไปผมไม่รู้เรื่องนี้นะ
ครับ เวลาผมอุ้มพี่เขาก็เกลียดแอลกอฮอล์เขาสองคนครับเขาเป็นเหมือนกับ ผมก็คิดว่าเขาเมา แล้วแบบหลับไปเพราะว่าผมดูบาดแผลไม่มีอะฮะ
อืม
เพราะผมไม่ได้เห็นที่หัวว่าเพราะผมไม่รู้ข้างในเขาเป็นยังไงอะ
อืม
คือมีพี่คนนึงหลับไปใช่ไหมคะ
ครับผม
แล้วเราได้กลิ่นเหรอพี่
ครับ
ได้กลิ่นเหล้าเหรอหรือว่ายังไงถึงคิดว่าเขาเมา
ครับผม ก็ได้กลิ่นเหล้าเพราะผมเป็นคนอุ้มพี่เขาฮะ
เออ
ครับผม เพราะผมประคองอุ้มพี่เขาเข้ามา เพราะผมไม่ได้ห่วงอะไรผมพี่เขาก่อน
แต่อย่างตอนที่ชนหรืออะไรอย่างเงี้ยเรารู้สึกว่าชนแรงไหมคะตอนนั้นเอา
ผมไม่ได้ชนครับผม <laughs> ครับผม
ฉลับล้มหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะคือไม่ได้รู้สึกว่ามีการปะทะกันกับตัวพี่เขาทั้งสองแรงอะไรอย่างเงี้ยเลยไม่คิดว่าน่าจะเป็นหนักขนาดนี้ถูกไหมคะ
ครับ มันช่วงรถมันจะทิ้งแบบว่า
ล้มก่อน
ผมคิดว่ามันน่าจะผ่อนแรงมาครับผ่อนจาก
อืมเพราะว่าเราทำให้มันล้มก่อนแล้ว
ใช่ฮะ
คือคล้ายๆว่า
ถ้าผมไม่ล้มไม่ทำให้ล้มก่อน
รถถลายไปพี่
อาจจะเต็มกว่านี้ก็ได้ครับผมอาจจะมันจะอาจจะหนักกว่านี้อะครับพี่
คือรถถลายไปชนอ่ะพูดง่าย
เพราะผมก็ไม่อยากให้เกิดหรอกครับเพราะ
ก่อนเกิดเหตุก่อนชนเนี่ยหมายถึงรถล้มก่อนเลยใช่ไหมหรือว่ายังไง
มันเสียวครับ รถล้มก่อนฮะเพราะผมทิ้งตัวไปก่อนผม
รถล้มก่อน
คือก่อนล้มคือพี่เห็นเขาทั้งสองคนกำลังจะข้ามถนนแล้วเบรกไม่ทัน
เบรกไม่ทันแน่นอนครับเพราะถ้าผมทิ้งไปเพราะว่ามันพี่ก็เหมือนกับ ยึกยักอะฮะ
ๆคือเขาเหมือนคล้ายอาการคนเมาคือจะข้ามหรือไม่ข้าม
เหมือนจะ แล้วจังหวะที่รถจะไปหาเขาจังมันเป็นจังหวะพอดีที่เขาไปอยู่แล้วเกาะกลางพอดีกับรถที่รถเข้าไปพอดีเลยฮะ
อุ้ย อุ้ยเอาเสียงอีกที
แล้วผมก็สไลด์ไปพร้อมรถเลยฮะ ถ้าผมดึงรถกลับมาได้ผมดึงเลย
เอาเสียง
แต่เรายืนยันเนาะว่าไม่ได้
ไม่ได้คิดหนี
ผมไม่หนีครับผมไม่เคยคิดหนีว่าผม มีครอบครัวต้องเลี้ยงหนีทำไมฮะ
พี่ถึงตอนนี้อยากจะบอกอะไรกับคิวไหมครับ
ผมก็อยากรู้ว่าพี่เขาเป็นไงบ้างครับ เพราะผมไม่รู้ว่าพี่เขาเป็นไงบ้างผมยังไม่ไปดูเลย
เรื่องนี้มันเป็นเรื่องอุบัติเหตุ
ใช่อุบัติเหตุ
เราก็ มาทาง
ว่ามันเป็น
ตอนนี้ผมก็อยากไปดูเขาอย่างเดียวเลยว่า
เป็นอุบัติเหตุ
เพราะว่า <laughs> เมื่อวานผมก็ถามเขาผมก็รอผมก็เป็นห่วงนะไม่ใช่ผมไม่เป็นห่วงนะพี่
ตอนนี้รู้สึกผิดไหมพี่ ส่วนตัวแล้วหรือคิดว่ามันเป็นอุบัติเหตุ
ผม <laughs> เหมือนมนุษย์ด้วยกันครับผมก็ต้องรู้สึกผิดเหมือนกันนะครับพี่
ถ้าเจอคุณคิวอยากจะกล่าวหรือว่าบอกอะไรไหม
ก็ขอโทษนะครับเพราะว่าผม ไม่อยากให้เกิด ใครทุกคนก็ไม่อยากให้เกิดหรอกครับเรื่องนี้ผม มันแบบว่ามันเป็น อะไรที่คิดไปคาดไม่ถึงครับพี่
อุบัติเหตุพี่เป็นสิ่งที่คนเราไม่สามารถคาดคิดได้ อุบัติเหตุใครไม่รู้ล่วงหน้าพี่
ผมไม่อยากให้เกิดหรอกว่าผมต้องมีลูกต้องเลี้ยงไงพี่
ไม่ได้ย้าย
เลี้ยงลูกผมดีกว่าผมพยายามประคองตัวเองมาตลอดนะครับการขับรถเนี่ย
ไม่ได้ อยู่
กังวลหรือกลัวในเรื่องของบทลงโทษอะไรอย่างเงี้ย
ถ้าผมทำให้พี่เป็นอะไรมากผมไม่กลัวหรอกครับพี่เพราะมันให้พี่เขาหายดีกว่า ผมไม่ได้
ที่เบื้องต้นเราแจ้งข้อหาอะไรบ้างนะครับที่
ขับรถโดยประมาท
ขับรถประมาทเป็นเหตุให้
กี่
จดแล้วปะ
ขับรถโดยประมาททำให้ผู้อื่นได้
จดไม่ทันได้ข้อหาเดียวค่ะ
แล้วบาดเจ็บสาหัส
รับความเสียหาย
อ่าฮะแล้วก็อีกอัน
แล้วไม่แสดงตนกับเจ้าพนักงานแล้วก็ขับรถในขณะใบอนุญาตขับขี่สิ้นอายุ
ก็ไม่แสดงตัวต่อ
แล้วก็ขับรถโดยไม่ชำระภาษีประจำปี
เห็นว่าใบขับขี่หมดพอดีพี่
ไม่ ผมโดนสอนอโคคามจับไปตอนนั้นแล้ว
เลยไม่ได้ตอบ
เลยไม่ได้ต่อครับ จริงๆแล้วผมก็ไม่คิดว่าจะไปขับมอเตอร์ไซค์อีกแล้วไง
เขาให้การยังไงก็ว่าไป
แล้วผมมาขับรถนาย
รายละเอียดครับที่สอบใน
ก็ว่า
มาสมัครแล้ว
พี่ยังนี่ครับ
ก็ เลยไปออกรถขับใหม่
ประมาททำให้ผู้อื่นเสียหาย ไม่
ได้รับบาดเจ็บสาหัส
บาดเจ็บสาหัสกับ สาหัส
ก็ไม่แสดงตัวต่อเจ้าหน้าที่พนักงาน
ก็ไม่แจ้ง พนักงาน
ก็บัตรใบขับ
ไม่แสดงตน
ที่ตลอด
ค
ใบขับขี่
งเดี๋ยว ครับเดี๋ยวเรียบร้อยนะให้เดี๋ยวให้ตำรวจ
ครับผม
สอบสวนต่อนะฮะ
ดำเนินการดีกว่านะ